สวัสดีค่ะแก้วค่ะ
สวัสดีค่ะ หนึ่งค่ะ พบกับพวกเราสองคนในรายการ Wonderful Life ค่ะ
Wonderful Life ค่ะ
ก็พบกับเราสองคนอีกเช่นเคยนะคะ วันและเวลาเดียวกันนี้ค่ะ
ค่ะ ท่านผู้ชมเรามีเรื่องราวเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ที่น่าสนใจเช่นเคยนะคะ รวมทั้งเรื่องราวของอัปเดตความงาม สุขภาพ การท่องเที่ยว
ค่ะ
กิจกรรมที่น่าสนใจนะคะ เพื่อเติมเต็มชีวิตให้มีความสุขในรูปแบบของ
อืม
Wonderful Life ค่ะ
ค่ะ แล้วก็รายการของเรานะคะ ก็ยังแบ่งเป็น 3 เบรกเหมือนเดิมค่ะ เบรกแรกก็จะเป็นเรื่องของ Happy Family นะคะซึ่ง
ค่ะ
Happy Family นั้นเราก็ยังจะพาไปตามติดชีวิตศิลปินดาราบุคคลที่มีชื่อเสียงในวงการบันเทิงนะคะ ว่าเขาใช้ชีวิตครอบครัวกันยังไงนะคะ
เป็นครอบครัวที่น่าสนใจแล้วก็อบอุ่น
ใช่ สำหรับวันนี้จะเป็นใครนั้นก็ต้องรอให้คุณดาวเฉลยในช่วง Happy Family ค่ะ
แล้วก็ช่วงฮอตของเรานะคะ One Day with KK กันนี้ก็มีสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็การใช้ชีวิตที่น่าสนใจของ
ใช่แล้ ว อือหือ
KK นะคะ
ค่ะ
มานำเสนอให้ชมกัน
คราวนี้ จะมันกว่าเดิมหลายเท่าต้องคอยติดตามว่าจะเป็นยังไงนะคะ
อ๋อเหรอคะ
ในช่วง One Day with KK ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็สำหรับในช่วงเบรกที่ 3 นะคะ ก็จะเป็นช่วง Health and Beauty Tip นะคะ วันนี้เรามีแขกรับเชิญมาจะเป็นใครนั้นติดตามกันให้ได้นะคะ ในเบรกที่ 3
ค่ะ ท่านผู้ชมคะก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงของ Happy Family นะคะ
ค่ะ
แก้วมีเรื่องราวของอีเวนท์ที่น่าสนใจในเดือนกันยายนมาเล่าให้ฟังกัน
อือหือ อืม
เพราะว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงนี้นะคะทางภาคใต้ก็จะเป็น High Season ของเขามีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวกันมากนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ที่อีเวนท์ที่น่าสนใจเรามีกิจกรรมที่ชื่อพะงัน International Kiteboarding
อ๋อที่พี่แก้วไปพังงานมาใช่ไหม
ใช่ค่ะก็จะมีช่วงที่ลมมรสุมเข้ามาแรงๆอ่ะตัวนี้เขาสามารถเล่น kiteboarding ได้
อ่าฮะ จะมีสึนามิหรือเปล่าคะ
ไม่มีค่ะ เพราะว่าอ่าวไทยเราไม่มีทางเกิดสึนามินะคะ
อ้าวจริงเหรอ
ค่อนข้างปลอดภัยค่ะก็จะเป็นการรวมกลุ่มคนเล่น
อืมปลอดภัยแน่นะ
kiteboarding แล้วก็เป็นกิจกรรมในลักษณะของ
Kiteboarding คืออะไรคะ
extreme ที่น่าสนใจก็จะเป็นเหมือนบอลลูนลอยขึ้นไปบนอากาศ แล้วก็จะมี
อืม
พวกเจ็ตสกีลาก
อ
นะคะ นือกจากนั้นก็จะเป็นกิจกรรมอีกอันนึงก็คือ
ม
Full Moon Marathon
อ๋อ
ค่ะ Full Moon Marathon ก็จะเป็นการวิ่งมาราธอนตอนกลางคืนใต้แสงจันทร์
แล้ว โอ้แล้วไม่วิ่งแล้วชนกันตาย
ไม่ชนค่ะ เพราะว่าจุดหนึ่งที่เกาะพะงันนี้เขาบอกว่าเป็นพระจันทร์เต็มดวงที่มีแสงส่องสว่างมากที่สุด
อ่ะฮะ อ๋อ ก็คือแบบว่า
เป็น top three ของโลกเลย
อ
เพราะฉะนั้น full moon ที่เมืองไทยเราก็ดังไปทั่วโลก
ืม แล้วอย่างนี้ใครอยากไปร่วมกิจกรรมต้องทำไงคะ
นะคะ ก็เดี๋ยวจะมีข้อมูลเกี่ยวกับตัวเว็บไซต์ให้เข้าไป
อือหือ
สมัครกันได้นะคะ แข่งขันกัน
อ๋อ ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจ
ดีต่อสุขภาพแล้วก็ได้ท่องเที่ยวด้วยไปเที่ยวเกาะของเมืองไทยเรานะคะ
อืม
เป็น
ค่ะ
เกาะที่สวยงามแล้วก็โด่งดังไปทั่วโลกเลย
ไปเที่ยวเมืองไทยไปเที่ยวเพื่อชาตินะคะ โอเค คิดว่าเราน่าจะเข้าสู่ในช่วง Happy Family แล้วนะคะสำหรับวันนี้แขกรับเชิญจะเป็นใครนั้นนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวต้องให้
คุณดาวนะคะพาไปชม
คุณดาวเฉลย หลายคนอาจจะงงว่าคุณดาวเป็นใคร
คุณดาวก็จะเป็นสาวสวยนะคะ เป็นหนึ่งใน working woman คนเก่งของเรา ก็ให้เกียรติกับรายการเราไปสัมภาษณ์
อืม ค่ะ
แล้วก็ติดต่อแล้วก็พาไปเยี่ยมชมในที่ต่างๆเพราะว่าหนึ่งกับแก้วช่วงนี้ก็ยุ่งมากเลยให้น้องไปช่วย
อืม ก็เลยต้องหาตัวช่วยนิดนึงนะคะ เอาละค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เราก็เข้าไปชมกันในช่วง
Happy Family ค่ะ
Happy Family ค่ะเชิญรับชมเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดาวนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Happy Family วันนี้พามาที่สนามเทนนิสออลสตาร์เป็นไงคะน่าตีเทนนิสเลยไหมสำหรับช่วง Happy Family เราก็จะพาไปพบกับครอบครัวที่มีความสุขใช้ชีวิตแบบสนุกสนาน วันนี้เราจะไปพบกับคุณวงศกรรัศมิทัศน์นะคะ หรือพี่ต้นวงแมคอินทอชทุกคนอาจจะยังไม่รู้จักใช่ไหมคะว่าพี่ต้นเป็นใคร แต่สมัยยุค 80 เนี่ยเขาดังมากๆเลยนะคะ ในเพลงวันวานยังหวานอยู่ แต่ปัจจุบันเนี้ยที่พี่ต้นเล่นและดังมากๆเหมือนกัน ก็คือเรื่องแฟนฉันค่ะ เล่นเป็นพ่อของพระเอกของเราเลยนะคะ ทุกคนอยากรู้จักพี่ต้นแล้วใช่ไหมถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวตามเรามาเลยค่ะ มาพบกับพี่ต้นแมคอินทอชแล้วก็ลูกชายสุดหล่อเลยนะคะ
สวัสดีครับผมต้นวงศกรรัศมิทัศน์นะครับหรือว่าต้นแมคอินทอชในสมัยก่อนนะครับ
แล้วก็น้อง
ผมฟิงนะครับเกล้ารัศมิทัศน์ครับผม
สวัสดีค่ะ <laughs> ได้ยินชื่อเสียงพี่ต้นมานานมากแล้ว แล้วก็บอกว่าโอ๊ยอยากมาเจอพี่ต้นวันนี้ตื่นเต้น แล้วพอมาเจอน้องฟิงโอ้นี่มาเจอคู่แฝดหรือเปล่า <laughs> แฝดสยาม <laughs> อยากให้พี่ต้น แนะนำชีวิตความเป็นอยู่ของครอบครัวตอนนี้ค่ะ
ครับก็ตอนนี้ก็ครอบครัวผมก็เหลือผมกับลูกชายสองคนนะครับก็คือฟิงนี่แล้วก็น้องให้คนหนึ่งคือนายอิงนะครับแต่วันนี้ไม่ได้มานะครับก็เอาคนพี่มาคนเดียว
ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับ
หล่อเหมือนพี่ต้นเลย <laughs> แล้วน้องอิงเนี่ยหน้าตาเหมือนพี่ต้นเลยป่ะคะ
ก็คล้ายๆคล้ายๆสูงเหมือน
อ๋อ สูงเหมือนกันใช่ไหมคะแต่ว่าน้องฟิงนี่แบบ
คนนี้เหมือนกว่า
สำเนาถูกต้องเลยเดินมาอ่ะพี่ต้นมีแฝดอะไรเงี้ย <laughs> แล้วตอนนี้น้องฟิงทำอะไรอยู่คะ
ครับ
ตอนนี้ก็สอนดนตรีนะครับแล้วก็
อืม
เป็นช่างภาพด้วยครับผม
อ๋อเป็นดนตรีเล่นอะไรอะคะเหมือนพี่ต้นไหมตีกลอง
เล่นกีตาร์ครับ
อ๋อเล่นกีตาร์
<laughs> จะได้เล่นด้วยกันได้
เล่นด้วยกันได้ <laughs> แล้วได้ข่าวว่าพี่ต้นวงแมคอินทอชจะมีคอนเสิร์ตพี่ต้นลองช่วยบอกหน่อยนะคะว่าคอนเสิร์ตอะไรอะคะ
อ๋อครับ ก็ วง Macintosh เนี่ยเราจะ รวมตัวกันหลังจากที่แยกกันไป
อืม
30 ปี
ค่ะ
นะครับ แล้วก็จะมีคอนเสิร์ตในปลายปีนี้นะครับ ประมาณวันที่ 10 พฤศจิกายน
อ๋อตอนนี้มีข่าวออกมาบ้างหรือยังอะคะ
นะครับครับ ก็มีบ้างนะครับก็เริ่มทำประชาสัมพันธ์ออกมาบ้างครับ
มีบ้างแล้วใช่ไหมคะ อ๋อเป็นวงของ แมคอินทอชทั้งหมดเลย
เป็นสมาชิก Macintosh เดิมทั้งหมดเลยครับ
รับเชิญ ทั้งหมดเลย อืมเดี๋ยวจะได้แบบทุกคนแบบไปตั้งตารอไปดูกันเลย <laughs> โดยเฉพาะแบบว่ากลุ่ม30อัพนะคะ
ครับ
ด้วยเหมือนกันด้วยเหมือนกัน <laughs> แล้วมีฟิงอยู่ในนั้นไหมคะ
พี่คิดว่าถ้าเอาลูกหลานทุกคนทั้งวง
มันดู
มาร่วมด้วยมันก็จะดูยังไงยังไงอยู่
ค่ะค่ะ อ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม
<laughs> ใช่ค่ะ
แล้วคนอื่นเขาก็ไม่รู้จักด้วยเขาก็รู้จักแต่พวกวง Macintosh นะครับ
อื ม อืมค่ะทุกคนจะ
แล้วลูกก็ให้ไปช่วยถ่ายภาพ
สายภาพก็ดีนะคะ
เพราะเขาเป็นช่างภาพอาชีพด้วย
<laughs> อ่าใช่ใช่ใช่แล้วตอนนี้ ด้วยที่พี่ต้นเนี่ยผูกพันกับดนตรีมานานมากใช้ดนตรีอะไรแบบสอนลูกบ้างคะอาจจะเป็นช่วงแบบเด็กๆจนกระทั่งเรียนวัยรุ่นโตมาอย่างเงี้ยค่ะ
พอดีกับที่ครอบครัวเราเนี่ยเป็นคริสเตียน แล้วเราก็มีเพลงนมัสการพระเจ้า
ค่ะ
เพลงที่หนุนจิตชูใจ
ค่ะ
เพลงที่สอนให้เราดำเนินชีวิตอยู่ในทางของพระเจ้าเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็ ลูกชายทั้งสองคน ก็ได้เรียนรู้ แล้วก็ได้ ทำตาม
คำสอนของพระเยซูด้วยแล้วก็บทเพลง
ในคำสอน ตามบทเพลง นมัสการ
แล้วก็ใช้เพลงเป็นสื่อระหว่างพ่อลูกด้วยใช่ไหมคะโหนี่แบบ
ครับ
ตรงกับช่วงของเราเลยแบบว่าครอบครัวสุขสันต์แล้วแถมมีดนตรีด้วยดีมากๆเลยอะค่ะแล้วตอนนี้พี่ต้นเห็นบอกว่ามีแบบเล่นดนตรีหลายวง
คือปีที่ผ่านๆมาเนี่ยพี่
ค่ะ
จะทำงานประเภทเบื้องหลังเป็นส่วนมากนะครับ
ค่ะ
ทำงานเป็น Mix Engineer บ้างทำในห้องบันทึกเสียงบ้างเนี่ยแต่ว่าพอมาปีนี้
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นปีที่มากลับมาอยู่เบื้องหน้าอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่เล่นดนตรีตอนนี้มีวงประมาณ4วงแล้ว
ค่ะ สี่วง
ครับมีวง Macintosh เองนะครับ
professional มากเลยค่ะค่ะ
แล้วก็มีวง The Palace ที่ทำร่วมกับเพื่อนๆน้องๆพี่ๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีเล่นกับ พี่อุด The Impossible ด้วยสตริงบางกอกวงหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็เล่นกับคุณภูสมิงด้วย อีกวงหนึ่ง
<laughs> เยอะไปหมดเลยคือเส้นทางสายดนตรีพี่ต้นแบบว่ายาวมากตอนนี้แบบแตกเป็นแบบสี่วงแล้ว
ครับ
ถือว่า ชีวิตของพี่ต้นนี่ผูกพันเกี่ยวกับดนตรีมาตลอดเลยใช่ไหมคะแล้วก็ทำในสิ่งที่รักด้วยใช่ไหมคะมันก็เลยทำให้แบบว่าเรามีความสุขกับการใช้ชีวิตกับการเอาดนตรีมาผูกพันกับครอบครัว มีดนตรีเป็นสื่อตรงกลางตรงนี้ ก็เป็นอะไรที่ดีมากๆอยากจะให้พี่ต้นอาจจะแบบมีคติ นำเสนอ
ก็ มีสิ่งเดียวที่จะยึดเหนี่ยว ครอบครัวไว้ได้ก็คือ ความรักแล้วก็การให้อภัยให้โอกาสซึ่งกันและกัน นะครับซึ่งถ้าทุกคนมีแล้วเนี่ยผมว่า
ค่ะ
ทุกครอบครัวก็จะ ไปได้ด้วยดี
ไปได้ด้วยดี
ครับ
เป็นอะไรที่ดีมากๆแล้วก็ความทรงจำที่ดีๆระหว่างกันอะไรอย่างนี้นะคะอยากจะถามน้องฟิงว่ามีความประทับใจอะไรในตัวของพี่ต้นบ้างอะคะเพราะว่าสมัยก่อนพี่ต้นเนี่ยโด่งดังมากอาจจะไม่ค่อยมีเวลาอยู่กับฟิงช่วงเด็กๆอะค่ะ
คือคุณพ่อเนี่ยก็จะยุ่งเป็นช่วงๆนะครับแต่ว่า
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าช่วงไหนที่ว่างเนี่ยคุณพ่อก็จะเหมือนว่าใช้เวลากับครอบครัวอย่างเต็มที่นะครับก็มีแบบพาไปเที่ยวหรือไม่บางที อยู่บ้านเราก็จะทำอาหารทานด้วยกันบ้างหรือว่าใช่ครับผม
กิจกรรมร่วมกันอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ก็คือคุณพ่อนี่จะพยายาม
แล้วช่วงเด็กๆก็ มีกิจกรรมร่วมกันค่อนข้างบ่อย ใช่ไหมคะเป็นสื่อความสัมพันธ์ในครอบครัวเวลาเนื่องจากพี่ต้นเนี่ยคุณพ่อเนี่ยมีชื่อเสียงที่โด่งดังมากเวลาฟิงไปโรงเรียนอย่างเงี้ยเพื่อนล้อไหมคะเพื่อนรู้ไหมว่าเป็นลูกของวงแมคอินทอชอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพื่อนก็จะ ไม่ค่อยล้อนะครับแต่ว่าจะเป็นครูมากกว่าที่ถามเนี่ยแบบว่าเอ้ย
อาจจะครูอาจจะ
นี่
เป็น
เป็นแฟนเพลง
ครูเป็นแฟนเพลง
ใช่ แบบว่า
<laughs> ค่ะ
พ่อเธอเหรอหรือเธอเป็นหลานหรือเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อแต่ความจริงเขาเห็นหน้าเขาก็น่าจะรู้เลยนะคะว่าเป็นลูกพี่ต้นเพราะว่าหน้าเหมือนกันมาก <laughs> อ๋อช่วงวัยเด็กก็จะเป็นลักษณะแบบนี้มากกว่า
ก็ดีได้คุณครูก็จะได้มาดูแล
อืม ดูแลมากขึ้นใช่ไหมคะเหมือนว่าโอ้ยเป็นกรณีพิเศษฉันเป็นแฟนคลับฉันดูแลลูกของคุณนี่แหละอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าเกิดว่าพี่ต้นเห็นมองลูกแล้วอย่างเงี้ยมีความคาดหวังอะไรในตัวลูกไหมคะช่วงเด็กๆอยากจะแบบให้เป็นนักดนตรีเหมือนเราไหมอะไรเงี้ย
อย่างดี อ๋อไม่เรื่องการเป็นนักดนตรีนี่ไม่ได้ไปคาดหวังกับเขานะครับเพียงแต่ว่าคือครอบครัวเราเนี่ยต้องเล่นดนตรีนมัสการพระเจ้าอยู่แล้ว
ค่ะ อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นทุกคนก็ควรจะเล่นดนตรีควรจะร้องเพลง
อ่า ค่ะ
ได้นะก็แค่นั้น
อืม
นะครับ
อืมแล้วในช่วงนี้แบบเวลาอาจจะไม่ค่อยตรงกันเพราะฟินก็โตแล้วพี่ต้นก็มีงานมีวงดนตรีค่อนข้างเยอะน้องฟิงอยากจะฝากอะไรให้คุณพ่อไหมคะ
ช่วงนี้คุณพ่อก็ ทำงานเยอะนะครับแล้วก็
ค่ะ
กำลังเตรียมตัวสำหรับคอนเสิร์ตที่จะมีก็คือคุณพ่อแบบพยายามมากอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ยังไงก็อยากให้แบบอย่าลืมดูแลตัวเองด้วยอะไรเงี้ยครับ
อืม ใช่ใช่เนาะสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญ
ก็อยากให้แบบว่า
ค่ะ
ได้ทำคอนเสิร์ตที่ดีอย่างที่
ที่
ตั้งใจไว้อะไรเงี้ยครับ
อ๋อเป็น30 ปี
ใช่เพราะว่า
วงแมคอินทอช comeback แล้วก็จะแบบ
เป็นสิ่งที่คุณพ่อรักมากอะไรเงี้ยครับ
โด่งดัง ค่ะ ดีมากๆเลยค่ะ วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ต้นและน้องฟิงค์มากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วก็ขอบคุณที่ให้ข้อคิดดีๆสำหรับรายการในช่วงของ Happy Family ทำให้เราได้รู้ว่าการใช้ชีวิตเนี่ยมันต้องแบบมีสิ่งดีๆที่นำทางโดยเฉพาะพี่ต้นเนี่ยมีเสียงดนตรีนำทางทำให้เรารู้สึกว่าโลกนี้มันน่าอยู่ยิ่งขึ้น ก็ขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับวันนี้ ได้เวลาแล้วนะคะ เวลาดีเลยตื่นเต้นกันไหม เดี๋ยวจะพาไปพบกับมินิคอนเสิร์ตของพี่ต้นนะคะ ไปกันเลยค่ะ
Who's gonna play just a little bit longer? Now let the moment go by and you go by. If we take a little time and we leave this all behind. One more song. ใหญ่เธอมาลืมคำไหนว่าจำแนบอุรา ใหญ่เธอลืมวาจา สัญญาที่พลังเพอ เคยพบทางผู้เชี่ยวชาญโรคหัวใจ ฉันแจ้งไป ถึงอาการ ลองเช็คดูโดยตรวจดูและเนิ่นนาน เขา ยืนกราน
เป็นยังไงบ้างคะ ได้มาฟังเสียงพี่ต้นกันชัดๆแล้ว เสียงไม่ตกเลยใช่ไหม ยังเพราะเหมือนเดิมกับพี่ต้นวงแมคอินทอชและอย่าลืมไปพบกับพี่ต้นในคอนเสิร์ตใหญ่วันที่ 10 พฤศจิกายนนี้นะคะ อย่าลืมติดตามผลงานพี่ต้นค่ะ และข้อคิดดีๆ ที่พี่ต้นให้ไว้ในช่วงของ Happy Family นำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันกันด้วยนะคะ อาทิตย์หน้าเราจะพาไปพบกับใครในช่วงของ Happy Family อย่าลืมติดตามชมกันค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
มาเนิ่นนานหลายปี มองหาใครจะมาช่วยฉันที เพรา ดปราณี ฉัน สักคน โปรดปราณี ฉัน สักคน